นั่งก่อนก็ได้ไม่ถ่าย
เด็กเขิน
บอยพี่ก็ถ่ายรูป
เอาป้ายไฟชูหน่อยครับ
ไฟอาชูสูงหน่อย
เอาการสั่งดีกว่าพี่สั่งไม่เขาไม่ทำ
ขอลงป้ายไฟหน่อยครับป้ายไฟ
ชูสูงได้เลยจ้า
เราไม่ได้อาบน้ำมา
แบงค์ขอกล้องขอนิดหนึ่ง
หนึ่งครับผม
ป้ายคนนี้ป้ายไฟชูหน่อยครับ
แฟนคลับนั่งคนเลย
เอาเป็นว่าป้ายไฟสูงกว่านี้ได้ ได้ครับ
ขอดูระดับที่ สวยงามหน่อยครับ
เอาตรงนี้ได้ไหม
เอาให้สูงก็สูงหน่อยสิ พี่เอาแค่ไหน
สูงกว่านี้ได้ครับ
สูงกว่านี้ได้จ้ะ
ได้ประมาณนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ชูตลอดหรอก
เดี๋ยวชูแค่ตอนเปิดเข้า
นะ
นิดเดียวเนาะ
กินหน่อย
ไม่ได้
ตั้มนะคะตั้ม
โดนยิงเนี่ย
มันเป็นมุกไงเอา ไม่ได้อยากเอางี้เอางี้นะ
เอา
งี้นะ
ช่างผมครับ
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะในวันนี้
เดี๋ยวเขาจะต้องเดินปะวะ
ที่มายกป้ายไฟของไม่ใช่ตั้ม
ย้ายมุม
โอ้ไหนๆก็ยกด้วยก็ได้จะ
ตั้มคนเก่า
ยืมป้ายไฟสักหน่อยเออ
ตั้มคนเดิม
ตั้มคนเก่าดีกว่า
ตั้มคนเก่าหน้าเน่าเท่าเดิม
เอาเก้าอี้พวกนั้นออกให้หมดเลยมันเข้าเฟรมหมดเลยเอามาหลบหลังนี้ใช่ใช่ เอาหลบหลัง
เอาหลบมาก่อนไหมอะ
อย่าขโมยของกันนะโต้
อ๋อซึ่งวันนี้เนี่ยแฟนคลับ
วิชา
ทีมกบวิชาเนี่ยโอ้ เรียกว่ามากันเยอะเลยทีเดียว เยอะในที่นี้คือ
อายุ
เอาตัวเองนะครับ หมดที่เป็นคนมา
ของใครไม่รู้ของ พี่ออย
นี่เก่งนี่แบน โนที่ นัว นี่เขา
หวังว่า
อ๋อ
พี่อู๋ไปรับเหมือนเดิมเนาะ นี่เมื่อกี้มันขึ้นชื่อว่าตอน
ขึ้นชื่อขึ้นดาวน์โหลด
ถ้าอย่างนั้นนะคะขอเชิญพบกับกันนภัทรและเบนเรวิยานันท์ค่ะ
ไม่ทราบว่าเจ็บขาข้างไหนเหรอครับเขาถึงต้องพยุงมา
แฮมสเตอร์คู่จิ้นกันคู่จิ้นกัน
หรอเอาเชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยครับ
ดูสิ
เชิญนั่งนี้เลยฮะ
ก็ต้องเดินตามกันไป
เชิญนั่ง นั่งตรงนี้ครับนั่งตรงนี้
เอาไงนะเอาฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ได้ครับ
เอาฝั่งไหน
ตรงนี้แหละครับ
ค่ะและช่วงเก้าอี้ดนตรีนะคะ
งานกันค่ะคืนแรกเขาก็หนีไม่อยู่ด้วยเลย
ตั้งแต่คืนส่งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคืนส่งตัวแล้วก็เราก็มันมีแบบงอนๆบ้างเพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สนใจเลยใช่ไหมชาเราเข้าใจเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว ให้ผมพูดบ้าง
ปรับทุกข์กันอยู่
คืออย่างนี้คือเราต้องเข้าใจครอบครัวเรามีปัญหาอยู่น้องว่านหายไป แล้วผมก็เป็นห่วงครอบครัวห่วงยาย่าว่าเฮ้ยยาย่าจะเครียดมากมากหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าเฮ้ยคุณพ่อจะมาตามหาเจอปานว่าน หรือเปล่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็อยากมีส่วนร่วมอยากมีเป็นคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวอยู่แล้ว
ชอบความ
แต่นิชาเนี่ยเรารักเขาอยู่แล้ว ไม่ได้บึ้มบั้มกันวันนี้เนี่ยว่าตื่นเต้น แต่งงานกันมันอยู่กันตลอดชีวิตไงไม่ได้
ไม่ได้ตลอดเวลาที่มันอยู่ด้วยกันมันต้องเติมเต็มความรักให้กันพี่ไม่ปล่อยเขาอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเป็นนิชาหรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้เป็นนิชาต้องแค่เข้าใจหัวอกผู้หญิง
ตกลงกันก่อนว่า แบบ แต่งงานกันไปเขามันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่ต้องดูแลครอบครัวดูแลครอบครัวแต่แล้วเขาก็ต้องแบ่งเวลาให้เราบ้างไม่ใช่ว่าแบบละเลยจนแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลเราเออ แล้วถ้าเป็นแบบปรกอ่ะ
ไม่ใช่แบบ 80-20นี้ใช่ป่ะเปอร์เซ็นต์
โห
ให้ครอบครัว 80
90 10 10นี่ถือว่ายังเยอะอยู่เลยอ่ะเออ
ถ้าเป็นแบบปลกหนูว่าหนูก็รับได้นะคะเพราะว่า
ถ้าแบบเป็นปรกอะค่ะ
นี่ไง
มันยัง มีปัญตอนนี้มีปัญหาค่ะแต่ถ้าหลังจากที่หมดปัญหาไปแล้วแล้วเขายังไม่สนใจเราอีกอันนั้นมันคือก็
อันนั้นอีกเรื่องนึงแล้ว
ใช่
เออแปลว่าไม่ได้โฟกัสที่เราละเออ
นี่ผมต้องการภรรยาที่เข้าใจผมอย่างนี้เลย ในชีวิตจริงนะครับ
ยังไงยังไง
คือคนที่จะเข้าใจเราได้เนี่ยคือเขาต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม อืม
อย่างวันนี้ผมแบบ ทำงานกับดึกหรือว่าบางวันผม
อืม
อยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวมากกว่าที่จะมีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจว่าโอเคไม่เป็นไรนะ
อืม อืม
เรารู้ว่าเรายังมีเธออยู่ก็พอแล้วคือไม่ได้หายไปไหนอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องมีเวลาให้คนอื่นบ้าง
นี่คือต้องการสื่อสารว่าคือนอกจอก็อิน
ย้ายฝาป่ะ
กูไม่ได้ตั้งแต่
เจอ
กูไม่ได้ตั้งแต่สัตว์มหาสนุกแล้ว
ป้ายใหญ่เนี่ย
กูไปกูต้องตกรอบแรก
ไก่
รอบ
ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เจี๊ยบ ยังไงยังไงก็จัดมาสิ
เหรอ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่ตั้งนี้เลยครับ
เดี๋ยวน้องเบนเข้าก่อนค่ะ
ให้เต็มเต็ม บ้านนี้ได้เลยนะคะ อุดช่องว่างได้เลย
เซ็ตเอา หันทีวีมาทางนี้ เดี๋ยวมันเข้าเฟรมหันหมุนหมุนหมุนมาให้คนดูดู อีกไปอีกหมุนไป
ร้อน ร้อนเลย
เออ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
โอ้โห ดีเผื่อเวลาลง
พี่โดนไม่นั่งอยู่ตรงนี้ตอนไหนพี่โดนนั่งอยู่ตรงนี้ตอนไหน พี่หนวล แล้วแต่
อันนี้คือมีคนลองดาวน์โหลดเลย
มันดูลำบาก
บ้านนี้ใช่ไหมครับ2310เฮ้ยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องผิด
ไม่อันนี้มันเป็นรหัสเฉพาะเพลงนี้หรือเปล่า
ก็คือกดดอกจัน123 104 219 13นี่คือเจอเพลงนี้
อันนี้ได้เพลงนี้เลยป่ะ อันนั้นผมรู้แล้วไง
อันนี้คือโหลดริงโทนโทรศัพท์ แต่อันนี้ทั้งเพลงหรือเปล่าอ๋อมาได้หมดเลย
ไม่นั่งผม
อ่ะ
ดูดิ
แล้วมันไอ้นี่มันตก นิ่งๆเหรอ ได้ละ
ฟัง
โอเคได้ก็ดี
กันครับเพลงนี้มีรหัสแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจนะ เป็นรหัสเดิมอะพี่ได้ รหัสผมเองครับผมพูดเอง
ชอบ
ครับผม มันก็123 2310 ขณะนี้ครับ ยังครับ ครับผม
ไม่กล้อง
อ่ะครับผมรหัส
คนเดียวมีหลายคนด้วย
ดอกจัน
1232310
1232310
มันเกิดเนี่ย 3 ตุลา2310
ถูกไหมครับผม
เออว่ะ
ถือกับกล้องมาลงเลยนะคะ
เออว่ะ22310
ย้ายกล้องไปโซฟาเลยนะคะ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สาวมาต้องมาดูแลกันหน่อย
ไม่ทันแล้วแหละ มาตอนนี้ไม่ทันแล้ว
อ๋อพี่อัน
ให้ตามไปสวนผึ้งหรือเปล่า
ลงได้เลยมัน ที่ขาวครับอยากกินแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เฮ้ยเนี่ยตีโค้งมากดิ
ไม่เป็นไรลูก
ได้ไหม
ได้